อันนี้ผมจะมาเป็น Nether Brick หรือเปล่า อ่านชื่อไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะครับ Nether Brick Nether Stone Brick ที่เราอยากได้ วู้ Creeper งั้นผมขอล่ากันเลยละกัน ซอมบี้จะเห็นเราในระยะนี้ ซอมบี้ไม่ใช่ปัญหา creeper เนี่ยปัญหา แต่เมื่อ creeper ตายไปแล้วปัญหาก็ไม่มีนะครับ แหละ โอ้ย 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 ซอมบี้วิลเลจอีกแล้วเหรอ เอาจริงถ้าผมเล่นผมจะเล่นอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้ ขอใจอย่างนี้ครับ มันจะมีซอมบี้มีชุดเกราะด้วยครับ ผมจะได้ไม่ต้องทับชุดเกราะเอง มันง่ายกว่าเยอะเลยครับ มันได้ของฟรี อ่ะ บ้านหาย ฮัลโหลบ้าน นั่นไง บ้านอยู่ในถ้ำสุดยอด เตรียมรับมือซอมบี้ ไม่ได้เลย หาได้ยินเสียงซอมบี้พิกไหม ไม่น่าใช่ ช่างมันเถอะ ซอมบี้ how are you? ย้ายมาตรงนี้ซะเลย ง่ายไปเยอะ แน่จริงก็มาสิ เอาเพื่อนนายที่มีชุดเกราะมาด้วยก็ได้นะ มันน่าจะแหลมว้าวมาก ข้าอยู่นี่ บ้า อยู่ๆซอมบี้ก็ตาบอด แห่ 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 โอ้ สามนี่มันก็สามกันเลยทีเดียวนะครับ นอนก่อน โอ้ยหิว มีอะไรกินไหม ไปล่าสัตว์ก็ได้ มันคือนก อย่ามายุ่งกับกูเด้อเฮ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 ้อ ฟลดา One shot I am king อย่ามายุ่งกับข้าพเจ้าเด้อไอ้ซอมบี้จิ๋ว มันมองหน้าข้าพเจ้าแล้วช่วยข้าพเจ้าด้วย น้องว่ามันจะวิ่ง4x100มา เชี่ยเชี่ยสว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 ยมันมาแล้ว ซอมบี้จิ๋วเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก อย่างนี้เพราะมันวิ่งเร็ว เร็วมากเร็วเหรอ เฮ้ยสยองกันเลยทีเดียว ขอเผานี้ก่อนละกัน6เองเหรอ ซอมบี้จิ๋วได้โปรดอย่ามา เจ้าสยอง วิ่งไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ ตามจริง เมื่อกี้เจอซอมบี้จิ๋วในโลกความเป็นจริง ขนลุกเลย นะครับ ขนลุกขนชังตามจริงผมก็อาจจะเปิดอีก channel หนึ่งครับ เดี๋ยวรอไปก่อนเดี๋ยวผมเปิดอีก channel หนึ่งเดี๋ยวผมบอก channel อีก channel หนึ่งเอาไว้ co-op นะครับ ไม่ก็เล่นกันหลายคนนะครับ ผมอาจไปอัดที่โรงเรียนไม่ก็บนรถนะครับ ไปเรียนมาไม่ได้เรียนมาไปเล่น ไปเล่น happy กว่า <laughs> เราต้องป้องกันตัวตลอดเวลา อยู่ๆขนลุก ช่วงนี้ฤดูหนาวก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แป๊บเดียว9 นาทีแล้วอ่ะ ไวปานจรวด เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ยโทษทีครับเมื่อกี้มือเผลอไปโดน สักครู่ครับผมขอวาร์ปไป Nether แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว โอเคมาต่อกันเลยครับ วาร์ปมา Nether โห เขาอยู่กันไม่บอยแบนด์เลยอะ ซอมบี้กับกระชองมีไหม ปซึก ยูฮู เขาเรียกว่าซ่าซ่า แน่จริงมา แน่จริงก็มา ถึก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  ฮ่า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  ฮ่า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  ตึกตึก สเต็ก สเต็ก สเต็กจะได้หิวเลือด ฐานะอยู่ๆก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ถ้าผมไม่เล่นมันคงไม่ดีหรอก <laughs> ก็คือแมปนี้ผมจะ ไม่เล่นจนกว่าผมจะอัดนะครับ ผมอัดแล้วค่อยเล่น <laughs> บางรอบถ้าผมขี้เกียจผมก็อาจจะเล่นไปก่อนเหมือนไอตอนที่ผมไปขุดเหมืองนะครับ ไปบุกซอมบี้ไปเกาะบุกซอมบี้ต่อเลย ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวก็คงตายเอง เกาะทองเอ็นชานเกาะทองเอ็นชาน ปั๊บปั๊บปา เกาะทองเอ็นชาน เกาะทอง ฮูเดอะเกาะทอง มีแต่ธรรมดา ตีแม่ง แน่จริงก็ทันดิ ว้ายไม่ทันว้ายไอเต่าไอเต่าไอเต่า ว้ายไอช้า กลับแหละ ป่วนไปทั่ว เอามาเลยเกยมาเลยเกยมาเลยเกยเพียง เดี๋ยวซอมบี้พิกมันก็คงตามมาเอง แต่ทำไมไม่มีเกาะ ก็ ยากแล้วนี่ รู้สึกงง อยากเจอหมู่บ้านวิลเลจมาก สองสอง ขออีกอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง แบต62ช่างมันครับ ก็ยังดีกว่าคราวที่แล้วครับแบตแม่งลดไวมาก กราฟอะไรดี สักอัน ตึ๊ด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  ทำไมไม่วาง กว่าจะได้แต่ละอันมันยาก แต่ใช้แต่ละทีนี่มันง่ายง่าย เก็บ กำแพงบ้านของข้า ปิดจากนี้เลยละกัน โอ้ยตก แหลม ประตูประตูประตู ไม่พอไปขุด เดี๋ยวนี้รวย รวยเหล็ก อันนั้นรวยรวยอันนั้นรวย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 เหล็ก เหมือนแมงมุมถึงโง่ ได้ยินเสียง โอ้ จบ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ได้แค่15 นาทีจริงๆครับ ขอบคุณครับ